สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน
จากกรณีที่บริษัท Scbx จำกัดหรือ SBC ซึ่งปัจจุบันเป็นบริษัทแม่ของธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ส่งหนังสือแจ้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมา ระบุว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อย มีมติให้ยกเลิกธุรกรรมการซื้อขายหุ้นในบริษัทบิทคับออนไลน์จำกัด จากบริษัทบิทคับแคปิตอลกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดจำนวน 51% คิดเป็นมูลค่ารวมประมาณ 17,850 ล้านบาท หลังพบว่าบิทคับยังมีประเด็นคงค้างที่ต้องดำเนินการหาข้อสรุปตามคำแนะนำและสั่งการของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งยังมีความไม่แน่นอนในเรื่องระยะเวลาในการหาข้อสรุป ปรากฏว่าใน IG Story ของอาร์ต พศุตม์ บานแย้ม นักแสดงหนุ่มวัย 39 ปี ได้โพสต์ภาพหนังสือที่บริษัท Scbx จำกัด หรือ SCB แจ้งกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เรื่องการยกเลิกธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนในบริษัทบิทคับออนไลน์จำกัด และโพสต์ข้อความระบุว่า พอร์ตลงไปตอนนั้น 1.2 ล้านบาท ปัจจุบันเหลือ 4 แสน ดูต่อไปจะเหลือเท่าไหร่